เป็นคนเลี้ยงแกะไปแล้ว
เป็นเด็กเลี้ยงแกะนะคะ
<laughs>
ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเชียงราย จังหวัดเหนือสุดประเทศไทย
กิ๊กมันมาเป็นฝูงนะ
อุ้ยแย่แล้ว
เล่นกับน้องแกะชมวิวภูเขาดอยช้างที่ akha farmville นอนที่พักอบอุ่นให้เราได้ตื่นเช้ากว่าแสงอาทิตย์
นี่แหละคือการพักผ่อน
จิบชาอู่หลงท่ามกลางเสียงฝนตก ชมวิวหมอกที่ลอยผ่านยอดชาบนดอยแม่สลอง
ล็อกนี้ดีกว่ากิ๊ก
ดื่มด่ำกาแฟอาราบิก้าร้อนๆ ในร้านที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาดอยผาหมี
เนี่ยตอนเช้าพี่ว่ามันจะน่าจะมีหมอกแบบว่า
ชิมอาหารเหนือร้านดังที่อยากให้ทุกคนมาลอง เช็คอินแลนด์มาร์คเมืองเชียงราย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติที่วัดร่องขุ่นและพิพิธภัณฑ์บ้านดำ มาเที่ยวด้วยกันนะคะ กับพวกเรา GIGAJAY
I've traveled this big world, lonesome I have roamed.
ตามมา เลย
I've laid down in green pastures, I've rolled down rocky roads. And as my hair turned silver,
กิ๊กซ้อมต้อนแกะมาแล้ว เดี๋ยวกิ๊กจะต้อนมาทั้งฝูงเลยพี่จะรอให้อาหาร นะ
now cups of wine can't satisfy the thirst within my soul.
เป็นคนเลี้ยงแกะไปแล้ว
เป็นเด็กเลี้ยงแกะนะคะ
<laughs>
The road to glory, perdition's gates.
มาเลยเราขนฟูทั้งหลายตามมา
On the steps you take to
ไม่มีใครเลี้ยงแกะได้เยอะเท่ากิ๊กแล้ว เจ้าเด็กเลี้ยงแกะ
<laughs> เราจะพาน้องแกะไปกินเม็ดๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ akha farmville นะคะ อยู่บนดอยช้าง เป็นไง ลีลา เขาบอกว่าที่นี่นะคะ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะชนเผ่าแล้วกัน กลุ่มคนอยู่ทั้งหมดสามกลุ่ม ก็คือจะมีอาข่า มีจีนยูนาน แล้วก็ลีซู ซึ่งที่นี่บอกเลยว่าที่ไหนคะ
ลีซู
ไม่ใช่ อาข่าฟาร์มวิวก็ต้องเป็นอาข่าสิ
<laughs> อาขา
ที่เนี่ยเขาจะเลี้ยงแกะพันธุ์คอริเดล ซึ่งจริงๆแล้วน้องเนี่ยเห็นตัวโตๆแบบนี้นะคะ น้องอ่ะเขาเป็นแกะเนื้อ แล้วก็แกะขนด้วย แต่ว่าที่นี่เขาไม่ได้เลี้ยงไว้กินเนื้อนะ เขาเลี้ยงเพื่อการท่องเที่ยว ใช่ไหมเจ้าหนู ขนยุ่งหมดแล้ว ซึ่งอาหารที่น้องกินด้วยความรวดเร็วนี้นะคะ มีมูลค่า สามสิบ บาท <laughs> แล้วมันก็จะมีเป็นแบบเม็ดๆกับแครอท เห็นได้ชัดเลยว่าน้องชอบเม็ดๆมาก
หมดแล้ว
อืม เฮ้ยน่ารักอ่ะ
กิ๊กมันมาเป็นฝูงนะ
อุ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว กี้อยู่ท่ามกลางแล้ว ว่าไง กินไหม ว้าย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  ตัวนี้ชอบกินแครอทอ่ะ ตัวนี้ชอบกินแครอทอ่ะ โอ้ย โอเคทุกคน อย่างแรกเลยคือ มันจะมีตัวที่สุภาพกับตัวที่ไม่สุภาพเอาซะเลย ใจเย็นๆ <laughs> เดี๋ยวหยุด โอเค โอเค เปื้อนหมดแล้ว ประติมากรรมแกะ
เห็นปะเห็นปะ
โอ้
Narrow is the road, the road to glory.
มันกินแบบหิวมากเลย
อันนี้คืออาการคลั่งเม็ดเม็ดนะคะ
On the steps you take to ponder from the path to
เอาพี่เจดึงมือขึ้น
ตัวมันใหญ่เหมือนกันนะ
เฮ้ยพี่เจเป็นเชฟกระทะเหล็กอะ
โอ้ยหล่นหมดแล้วอ่ะ
Glory's worth the price.
หมดแล้ว
บางตัวก็เสียงหล่อมากอะแก
บางตัวก็แบะแบะ
บางตัวก็เสียงไม่หล่อบางตัวเสียงแบบแบ โหนึกว่าพระเอก
โอ้ตัวนั้นมันได้นี่มากเลยอ่ะมันกินหมดแล้วมันหนีเลย
อืม
อ่ะเอานี่ไหม ไม่เอา
และนี่คือผู้ช่วยตัวเก่ง น้องสุนัขต้อนแกะที่จะคอยต้อนฝูงแกะด้วยวิธีแบบ strong eye ให้เราได้รูปฝูงแกะท่ามกลางวิวภูเขาค่ะ
เห็นไหมว่ามันตัวโตมากๆ นี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันตัวโตเต็มที่มันจะน้ำหนักมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลเลยนะตัวผู้อ่ะ อุ้ย
<laughs>
แกะพยศแกะพยศ
กระโดดทีตัวเท่ากิ๊กเลย
นี่แกะหรือม้าเนี่ยฮะ
ส่วนแกะน้อยฝาแฝดคู่นี้ คือพี่ภูผามีปานที่เข่า และพี่ภูเขาชอบเดินตามพี่ภูผา น้องๆเป็นว่าที่พ่อพันธุ์และจ่าฝูงนะคะ
โอ๊ยถ้าเกิดว่าใครเป็นมือใหม่ด้านการให้อาหารน้องแกะนะเลือกตัวเล็กๆ
แต่กิ๊กมีตัวใหญ่มา
ตัวใหญ่มาแล้วทุกคนตัวใหญ่มาแล้วอุ้ยตัวใหญ่มาแล้วเดี๋ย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 วมาเลยมาเลยเลย
We got time to waste, let's waste
โห เหมือนพวกกระต่ายเลยนะ ชอบให้ลูบหน้าผากอะดูดิ อุ้ยถ้าเราลูบหน้าผากต่อให้เราไม่มีอาหารน้องก็ยังอยู่ไหม
อยู่หมัด
ดูดิ
อยู่หมัดเลย
เหมือนพวกกระต่ายเลยอะทุกคน เนี่ยพอเราลูบหน้าผากน้องอะน้องก็จะฟินน้องก็จะไม่ไปไหนเลย ดูขนเขาสิคะ
อยากให้มันหันหน้า
บอกน้องดิ
หันหน้ามาทางนี้ นี่
อืม
<laughs>
นอกจากกิจกรรมป้อนอาหารน้องแกะแล้ว ที่นี่จะมีโซนคาเฟ่ให้เรานำตั๋วค่าเข้า หนึ่งร้อย บาท มาแลกเครื่องดื่มได้ค่ะ แล้วเราก็เดินทางต่อไปยังร้านอาหารที่ขึ้นชื่อเรื่องวิวสวย อยู่ห่างจาก akha farmville ประมาณ สิบ นาที และร้านนี้มีชื่อว่า You and Me ร้านตกแต่งด้วยไม้และวัสดุธรรมชาติ ดูกลมกลืนกับบรรยากาศภูเขา
ทำอะไรอ่ะ
คาไหนคาเขา
<laughs> อุ้ยน่ากินอ่ะ มาค่ะทุกคนถึงเวลาอาหารมื้อแรกในทริปเชียงรายของเราแล้วนะคะ คือเมื่อกี้เราไปให้อาหารน้องแกะที่ฟาร์มแกะมาใช่ไหมคะ แล้วคือตอนนี้พี่เจไม่ไหวแล้วพี่เจหิวมากจนแบบว่าจะจับแกะกิน นี่ก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เขาไม่ได้เลี้ยงไว้กิน <laughs> เขาเลี้ยงไว้แบบว่าท่องเที่ยว ก็เลยขับรถเลยขึ้นมานะคะ อันนี้คือขึ้นดอยมาอีกมันจะเป็นเหมือนกับเป็นคาเฟ่ and restaurant ชื่อว่าร้าน You and Me นะคะ คือเขาก็จะมีทั้งอาหารแล้วก็เมนูเครื่องดื่มเลย อันนี้กิ๊สั่งมาเป็นสเต็กแซลมอน ส่วนของพี่เจอะทุกคนเดาค่ะเดาอุ้ยเดาค่ะ ทุกคนเดา ถูกต้องค่ะ <laughs> ถ้าเกิดใครดูเรามาอย่างยาวนานจะรู้นะคะว่าเมนูประจำของนางก็คือสเต็กเนื้อก็คือเหมือนเดิมค่ะสเต็กเนื้อ แล้วก็อันนี้ที่สั่งมานะคะ จะเป็นกาแฟผสมกับน้ำมะพร้าว แล้วก็อีกอันหนึงก็คือจะเป็นชาไทยเย็น ซึ่งอันนี้เราเลยมากินข้าวกันก่อนนะคะ เพราะว่าที่พักของเราจริงๆมันอยู่ระหว่างฟาร์มแกะกับร้านนี้เลยที่พักเราอยู่ตรงกลาง น่ารักมากๆแอบส่องมาแล้วหน่อยหนึ่ง และที่พลาดไม่ได้ถ้าเกิดว่าใครมาดอยช้างต้องมากินกาแฟนะคะ เพราะว่ากาแฟที่นี่เขาขึ้นชื่อ เขาเป็นแหล่งปลูกกาแฟที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ทิปตาสว่างอีกแล้วค่ะ <laughs> ทำมาเป็นขำพี่เจไม่ยอมกินนะไอ้กิ๊กชิมอยู่คนเดียว กินแต่ชาอยู่นะ
ก็ว่าพี่ตามืดตลอดเลยกินชา
<laughs> คือพี่เจลืมตาไม่ขึ้นตาปรือไม่ยอมกินกาแฟนะคะ มาค่ะ กินข้าวเดี๋ยวไปเช็คอินที่พักกัน ห้องของเรา โอ้ย โห เป็นไง ถูกใจไหมคะ
ถูกใจ
มันเป็นว่ามันเป็นห้องหรือมันเป็นคาเฟ่คะเนี่ย
ถูกใจกิ๊กก็ดี
ถูกใจกิ๊กเลยอ่ะ ดูดิ
<laughs>
มันมีแต่ของน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยอ่ะ อุ้ยดูเขาจัดมาให้เราถ่ายรูปแล้วคือแบบมี prop เยอะมากๆ ดู prop ต่างๆนานา มีหมวกให้ด้วย หมวกลูฟี่
ใส่ไม่ได้มันเด้งออก
ใส่ไม่ได้มันเด้งออก ใส่เป็นแค่ prop นะคะ นี่แล้วอันนี้ที่เราจองมานะคะ เราจองมาเป็นห้องพรีเมียมจากุซี่คือที่เนี่ยมันจะมีห้องทั้งหมดสี่ห้อง แต่ว่าถ้าเป็นประเภทนี้จะมีแค่ห้องนี้ห้องเดียวเท่านั้น น่ารักอะน่ารักมากๆขนาดห้องน้ำยังน่ารักเลยอะ นี่แล้วนี่คือสิ่งที่มาค่ะ โอ้ยแล้วนี่คือสิ่งแล้วนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจจองมาเลยดูดิ นี่แหละคือการพักผ่อนมาให้ภูเขาโอบกอดเราไว้ ดูวิวสิ มีอ่างจากุชชี่ แต่ว่ากิ๊กก็ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา เพราะเดี๋ยวคืนนี้เราจะให้พี่เจมาแช่โชว์ทุกคนแล้วกันนะคะ
โอ้โห
<laughs>
ขอวิดพื้นก่อนนะ
ทำไม
ไม่ได้เพาะกายมา
มันไม่น่าจะทัน <laughs> นี่ แล้วก็มีที่นั่งถ่ายรูปสวยๆอยู่ตรงนี้ แสงดีมากอะ แสงก็ดีวิวก็ดี เป็นไงมุมนี้ แต่ว่ายังมีทีเด็ดอยู่ทีเด็ดอยู่ที่ชั้นสอง เดี๋ยวกิ๊กขอเวลาสักสิบนาทีไปที่ชั้นสองแล้วเดี๋ยวพี่เจค่อยตามมา
โอเค
วิดพื้นรอไปก่อน <laughs> วิดพื้นรอไปก่อนวิดพื้นรอไปก่อน
งั้นแช่น้ำเลยแช่น้ำรอ มาพี่แช่น้ำรอเลย กิ๊กจะทำอะไรกิ๊กทำ แช่แบบคนไม่มีกล้าม
<laughs> พี่เจ
หึ
เสร็จแล้วขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ต้องขึ้นด้วยเหรอ โอ้โห
มาค่ะเชิญชมสิ่งที่กิ๊กเซตเอาไว้รอพี่เจนะคะนี่ก็คือชุด afternoon tea พร้อมกับวิว
โหมืออาชีพชัดๆอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะกินอะไรให้อร่อยมันต้องกินกับบรรยากาศ เชิญค่ะเชิญกินให้เต็มที่ค่ะบรรยากาศดอยช้าง ถึงขนาดต้องมากินที่ห้องใต้หลังคากันเลยทีเดียวเชียว กิ๊กห่วงไม่ชนนะ
พี่ยืนไม่ได้
พี่จะต้องคลานเข้ามา <laughs> ค่อยๆกระดึบเข้ามาเร็วกระดึบกระดึบก็
เพื่อบรรยากาศ เขาทำไว้สำหรับผู้หญิงอย่างเดียวเนี่ย
เอ้ยเขาให้มากับแฟนได้มากับเพื่อนสาวก็ได้ มาค่ะ คือความสดชื่น
อือหืออร่อยเนาะ
มันเปรี้ยวๆซ่าๆนะ
เออเชเวฟปะเนี่ย
<laughs> มะนาวโซดา <laughs> โอ้โหเสียง เสียงชุ่มคอมาเลย ก็เดี๋ยวเราก็จะพักผ่อนกันชิลๆในห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทริปแบบว่าเชียงรายช้าๆ แล้วเดี๋ยวพอตอนเย็นเราสั่งจองเป็นหมูกระทะไว้ ก็คือจะเป็นหมูกระทะวิวดอยนี่แหละ แล้วก็จะเป็นเหมือนกับแสงตอนพระอาทิตย์จะตกดิน
แองกิ๊กต้องพูดช้าๆด้วย
ช้า
แล้วเดี๋ยวเรา
ๆ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน ตอนมื้อเย็นเน้อเจ้า ไปพักผ่อนก่อนเน้อ
คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ
<laughs> พี่เจ อย่าไปแอบดูเขาสิ
ฮะ
อย่าไปแอบดูเขา
ไม่มันไม่มีห้องแล้ว
อ๋อ
มันเป็นร้านอาหารเอ้ยเป็นห้องอาหารเขา
อ่า
เอาเยอะปะ
อ๋อ
เยี่ยม วันนี้สวมบทบาทเป็น นักปิ้งนะครับ
<laughs>
ถามว่าปิ้งให้ใครปิ้งให้ตัวเองนะครับ
น่าเกลียดอ่ะ
ส่วนคนนั้นเป็นตากล้องคลิกเป็นตากล้องก็เป็นต่อไปนะครับ
<laughs>
รับบทเป็นนักปิ้งแล้วก็นักชิมด้วย
สุกหรือยัง โอ้ยร้อน
มีคนไม่ยอมกินนะครับ
กินข้าว นอกจากจะกินข้าวอย่างเดียวแล้ว ต้องกินบรรยากาศด้วย แล้วไฟอ่ะ <laughs> ก็ดับเก่งมาก จุดไปแป๊บเดียวแม่งดับอีกแล้ว เหมือนว่าแบบลมมันแรง
อิ่มแล้วดิ
ยัง <laughs> ไม่ถึงครึ่งท้องเลย ระหว่างที่กินว่าจุดไฟพี่เจก็คือแบบกินเรื่อยๆ กินเนืองๆ กินไม่หยุด กินไม่พักอะ ได้ละกี้ต้องกลับมาซ่อมก่อน ไฟดับอีกแล้วพี่เจ <laughs> ส่งมาสิ ส่งไฟมา เดี๋ยวกี้จะซ่อมให้นะ
เอาข้างหลังดับอีกแล้วกิ๊ก
พูดจริงปะเนี่ย
<laughs> ไม่จริงไม่จริง
คราวที่แล้วเราไปย่างหมูที่ เชียงใหม่มาแล้ว รอบนี้เรามาย่างหมูที่เชียงราย อนาคตเราจะไปย่างหมูทั่วประเทศไทย
ไม่เฉพาะภาคเหนือ
อ๋อจะว่าถึงนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าเป็นของคู่กัน
ใช่ ไม่มีดอยเราไม่ย่าง
อืม อยากให้เห็นว่าไปกินอยู่ริมทะเล อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางลงจากดอยช้างนะคะ ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะกลับไปเที่ยวที่ด้านในตัวเมืองเชียงรายกัน คือจังหวัดเชียงรายเนี่ยนอกจากเขาจะมีเหมือนกับวิวดอยอลังการเหมือนที่เราไปกันมาเมื่อวานแล้วนะคะ เขาก็ยังมีพวกเรื่องศิลปะแล้วก็วัฒนธรรมด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะไปทั้งวัดแล้วก็พิพิธภัณฑ์ แล้วก็คาเฟ่น่ารักน่ารักด้านในตัวเมืองกันนะคะ ไปค่ะ เชียงราย วันที่สองเริ่มเลย ลุย
จุดหมายแรกของวันนี้คือวัดร่องขุ่น
แล้วอันนี้คือไฮไลท์ของวัดร่องขุ่นนะคะ เรากำลังจะข้ามสะพานเป็นสะพานเหมือนกับ อันนี้จะเป็นพวกเหมือนแบบปีศาจที่อยู่ในนรกอะค่ะ ต้องข้ามสะพานมันจะมีปากของพญามาร อันนี้คือเขี้ยว แล้วเดี๋ยวพอเราข้ามนรกไปนะคะ ก็จะเข้าสู่ ส่วนที่เป็นโบสถ์แล้วก็จะมีเหล่าเทวดามาต้อนรับเราข้ามสะพานไป อลังการมากอะดูแล้วเหมือนต้องกั้นหายใจไปด้วยเลยอะมันสวยมากอะ เราที่ภาคเหนือนะคะ ชาวบ้านนะเขาจะเรียกพระสงฆ์ว่าตุเจ้า อย่างเมื่อกี้ค่ะที่เราเข้าไปในโบสถ์ใช่ไหมคะ ก็จะมีเหมือนกับรูปปั้นเหมือนของท่านพระสวัยก็จะเป็น ตุเจ้าสวัย อลังการมากอลังการของจริงคืออันเนี้ยเป็นที่ที่ถ้าเกิดว่าใครมาเชียงรายคือห้ามพลาดเลยนะคะคือเป็นแบบว่าแลนด์มาร์คที่ทุกคนจะต้องมา checklist แล้วก็คือแบบนักท่องเที่ยวมาเยอะมากๆอ่ะซึ่งวันนี้กิ๊ก cover มาเป็นชาวต่างชาตินะคะใส่กางเกงช้างมา คือถ้าเกิดว่าใครมาบอกเลยว่าถ้าใส่กางเกงขาสั้นเหนือเข่ามาคือเข้าไม่ได้เลยนะคะจะต้องมาซื้อกางเกงเปลี่ยนแต่ก็คือกางเกงก็คือถ้าเกิดใครจะเข้าเทรนกิ๊กอะนะก็คือสามารถมาซื้อกางเกงเปลี่ยนข้างหน้านี้ได้เลย ป้าๆที่เขามาขายเขาก็จะเตรียมความพร้อมให้เราเรียบร้อย นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราจะไปโซนใหม่โซนที่เขาเปิดใหม่กันจะเป็นถ้ำนะคะ เหมือนเราเข้ามาที่แบบว่าใต้บาดาลน่ะ มีพวกแบบปลาแล้วก็มีแบบโครงกระดูกมีปะการังปลาไหลอะไรเงี้ย
ถ้ำศิลป์ ภายในถ้ำมีผลงานประติมากรรมจำนวนมาก สื่อถึงความทุกข์ ทุกขภูมิขุมนรก มีภูตผีปีศาจทั้งหลาย ยังคงวนเวียนยึดติดอยู่ในที่แห่งนี้
แล้วคือพอเราผ่านเข้ามาที่ห้องนี้นะคะมันเป็นห้องที่เหมือนกับ ขุมนรกอะมีทั้งแบบกิเลสมีทั้งแบบว่าสัตว์ประหลาดปีศาจที่แบบว่าตายแล้วก็ยังคงแบบว่าเฝ้าสมบัติอยู่อะแล้วก็มีพวกสัตว์พิษต่างๆอสรพิษแบบงูแมงป่องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบจัดไฟแล้วก็เปิดเพลงได้แบบ บิวมาก ดีอะห้องนี้ทำดี
เมื่อเราเดินผ่านไปเรื่อยๆในความมืด ปลายทางจะพบแสงสว่าง เป็นหนทางสู่ประตูพระนิพพาน สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดา ผู้ยึดมั่นในสิ่งนั้นย่อมเป็นทุกข์ ผู้ปล่อยวางย่อมเป็นสุข เมื่อผ่านพ้นความทุกข์ก็จะเข้าสู่ความสุข สวงสวรรค์พุทธภูมิและเกิดความสงบ จุดหมายที่สองของเราคือร้านอาหารเหนือชื่อดังที่อยากให้ทุกคนได้มาลอง
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมากินอาหารเหนือกันนะคะร้านนี้ชื่อว่ามาลองเต๊อะ ถ้าทางจะเป็นที่นิยมนะดูดีมีแต่คนมากิน เอ้ยแต่ก็อาจจะไม่เท่าไหร่เพราะว่ายังขาดเราอยู่ <laughs> ไปเขาไล่ออกจากร้านละ <laughs> มา มาเมืองเหนือมันจะไม่กินอาหารเหนือได้ยังไงคะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านมาลองเตอะนะคะ เป็นกำเมืองเน้อเจ้า แปลว่ามาลองเถอะนะคะ คืออันเนี้ยเขาเป็นร้านที่แบบว่าเน้นวัตถุดิบจากแบบคนที่ทำเกษตรแบบยั่งยืนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวนา หรือว่าเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อนักเรียนมหาวิทยาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ ส่งเสริมการเกษตรแบบยั่งยืนนะคะ ให้ปลอดภัยทั้งเกษตรกรแล้วก็ผู้บริโภค ต้องบอกก่อนว่าเมนูเขาน่ารักมากอะทุกคน โดยเฉพาะชื่อเมนู ชื่อเมนูนี่คือแบบว่า in trend มากอะแบบอ่านแล้วต้องแบบฮานี่คือเมนูอะไร อย่างเช่นเมนูข้าวซอยไก่ เขาตั้งชื่อว่าข้าวซอยไก่ใจโลเลเอ๊ยยังไง <laughs> น่ารักอะเดี๋ยวรออาหารมานะคะ ระหว่างรอเขาก็จะมีน้ำอัญชันมาเสิร์ฟ มาครบแล้วค่ะทุกคนแล้วเราก็สั่งด้วยความวู่วามอีกตามเคยนะคะ นี่คือข้าวเหนียว ที่นี่เขาจะเป็นข้าวเหนียวแบบสีสีเลย อันนี้แอบกินไปแล้วสีหนึ่ง <laughs> ก็คือแบบว่าถ่ายโชว์แล้วคือแอบกินไปเรื่อยซึ่งมันหายไปแล้วสีหนึ่งนะคะ แต่เดี๋ยวห่อนี้ของพี่เจมันยังครบสี่สีอยู่ แล้วก็อันนี้ที่สั่งมานะคะ อันนี้คือลาบคั่วหมู ราทับทิมนึ่งมะนาว หมูย่างเกลือนะคะ แล้วก็อันนี้คือน้ำพริกข่ากับเห็ดนึ่งกับจีนนึ่ง จีนนึ่งจีนก็คือเนื้อนะคะ เป็นเนื้อนึ่ง เมนูเครื่องดื่มที่เป็น signature ของร้านนี้คือ Sparkling Herb นะคะ เรายังไม่ได้ลองชิมเลยทุกคนดูเขามีสมุนไพรเยอะมากๆ ตอนแรกคิดว่าน้ำต้มยำหรือเปล่า <laughs> คือแบบว่ามีตะไคร้นะคะ แล้วก็มีพริกที่แบบเม็ดเม็ดแบบบึ้มบึ้มมากๆ มีมะนงมะนาวอะไรมาเรียบร้อยมีมะกรูดด้วยค่ะค่ะ กี้อธิบายไม่ถูกอะ
เขาต้องเอาพริกมาเคี้ยวด้วยเปล่า
บ้าไม่น่าใช่ หรือว่าให้ดูดผ่านตะไคร้หรือเปล่า
<laughs>
รสชาติอธิบายไม่ถูกแต่มันมีความซ่าแล้วก็มีแบบเปรี้ยวนิดๆแต่ไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวจี๊ดอะเราแต่ว่ามีความสดชื่นนะกินแล้วมัน fresh มากเลยอะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยปะลาบหมูคั่วนี่แหละคือ signature ของอาหารเหนือขอออกเสียงแบบคำเมืองสิเป็นลาบคั่ว
ลาบคั่ว
<laughs>
และนี่คือลอดช่องแตงไทยกับไอศครีมกะทิ และเมนูพิเศษประจำฤดู ลองลำไยที่ได้แรงบันดาลใจมาจากข้าวเหนียวลำไย ใช้แป้งทาร์ตมาทำเป็นฐานรอง ประดับดอกไม้สวยงาม และที่สำคัญสามารถทานได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเขาแนะนำให้ทานภายในคำเดียวเลยจะอร่อยที่สุด
อิ่มแล้วทุกคน ตอนนี้กิ๊กไปเข้าห้องน้ำ ผมก็เลยจะมาเตือนภัยนะครับว่า เอ่อใครที่จะมาสนใจมาพักแบบเราอ่ะเมื่อกี้ตอนที่เราเช็คเอาท์อ่ะที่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 พักอ่ะอืมเขาบอกเราว่าช่วงนี้เพจปลอมระบาดเยอะ แล้วก็ให้ระวังด้วยสำหรับใครจะมานะครับ แล้วก็ต่อไปที่เราจะไปก็คือจะเราจะไปที่บ้านดำกัน เมื่อกี้เราไปวัดสีขาวมาแล้วเราจะไปสาย dark ไปบ้านดำกันไปเดี๋ยวรอกิ๊กมาเราไปกันดีกว่า ไปครับ
แล้วเราก็มาถึงที่บ้านดำนะคะ หรือว่าพิพิธภัณฑ์บ้านดำของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะคะ ก็คือที่เนี่ยเขาเป็นพิพิธภัณฑ์แบบ Open Air นะคะ จัดแสดงเหมือนกับบ้านทรงกาแลอะค่ะ แบบต่างๆ มากกว่า สามสิบ หลังเลยทุกคน แล้วก็มีผลงานของอาจารย์ถวัลย์ด้วยจะจัดอยู่ที่มหาวิหารด้านหน้า
กิ๊กทำอะไรอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเราเอามือถือไปสแกน คิว อาร์ ที่มันอยู่ข้างๆรูปอะแล้วรูปภาพมันจะขยับได้อะ โอ้ยมันสุดยอดมากเลยอะ เฮ้ยเขาเข้าใจทำเนาะ
แล้วรูปมีตั้งเยอะ
เขาบอกว่ามันมีแบบเยอะมากอะแบบเกือบเกือบสี่สิบรูปอะ
เหรอ
เออ ดีอะมันดูแบบอัปเดตมากๆอะหรือว่ากิ๊กไม่ได้มานาน มันอาจจะมีมาสักพักแล้วแต่ว่ากิ๊กอาจจะไม่ได้มานานนะคะ อันนี้สำหรับใครที่มีเวลานะคะ ก็คือเราสามารถเดินเล่นในพิพิธภัณฑ์นะคะ รอบๆได้เลย พื้นที่เขาจะค่อนข้างกว้างเลยแต่ละจุดแต่ก็จะมีเหมือนกับเป็นบ้านแบบล้านนาค่ะ ทุกหลังทาสีดำหมดเลยเพราะว่าเป็นสีโปรดของอาจารย์ถวัลย์นะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ ก็คือแนะนำให้มาเที่ยวที่วิหารใหญ่อะค่ะ มหาวิหารด้านหน้า เขาเหมือนกับจะเก็บรวบรวมผลงานศิลปะของอาจารย์ถวัลย์เอาไว้ แล้วคือตอนนี้เราสามารถใช้ คิว อาร์ สแกนแล้วก็ภาพจะมีแบบเคลื่อนไหวก็คือเป็นที่ตื่นตาตื่นใจมาก เป็นแบบว่าได้บรรยากาศลึกลับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะมีความแบบเกรี้ยวกราดอะ ใช้ได้
บ้านแต่ละหลังประดับด้วยไม้แกะสลักที่ลวดลายสวยงาม และยังเป็นที่เก็บของสะสมหาดูยากอีกมากมาย
แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปเดินเล่นข้างในกันนะคะ ก็คือตรงทางเข้าเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับแผนที่ให้เราบอกว่าจุดไหนอะค่ะคืออาคารอะไรบ้าง แล้วก็มันอยู่ตรงไหนบ้าง ซึ่งเท่าที่เห็นส่วนใหญ่อะค่ะแต่ละเขาเรียกว่าอะไรอะบ้านแต่ละหลังอะเขาจะเก็บรวบรวมของสะสม ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นนะคะ เป็นเหมือนกับพวกซากสัตว์อะค่ะเป็นพวกโครงกระดูกกะโหลกหรือว่าเขาควาย ซึ่งแบบมีพวกหนังอะไรอย่างเงี้ยหนังหมาป่าหนังงูหนังจระเข้อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่ดูลึกลับมากๆอะทุกคน
บรรยากาศด้านในร่มรื่นมาก เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และสวนหินจำนวนมาก
เหมือนอยู่ในป่าเลย
มันกว้างมากเลยอะ
ใช่ไหม
เออ เขามีแบบอาคารเยอะเลยเนาะ พี่เจมาเร็ว มันเป็นเครื่องเล่นที่เราไม่สามารถเล่นคนเดียวได้นะคะทุกคน
ให้พี่เล่นเหรอ
ใช่เพราะเล่นคนเดียวมันตกเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เยอะพี่ลงได้ปะ
ไม่ได้ ไม่น่าเชื่อว่าเราเดินกันจนครบรอบเลยนะคะทุกคนแล้วคือตอนเนี้ยมันเย็นแล้วแล้วคนก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะไปะเรากลับกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปแวะหาอะไรทานก่อนที่จะเข้าที่พักนะคะ มื้อเย็นนะคะ มื้อสุดท้ายของวันนี้หลังจากที่เราเที่ยวกันมาอย่างยาวนานจนหมดวันนะคะ เรามาดินเนอร์นะคะ กันที่ร้านชื่อว่าร้านชีวิตธรรมดา เขาบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรที่เนิบช้า เรียบง่าย แล้วก็สวยงามร้านนี้เขาก็เลยให้เราเนี่ยมาลองใช้ชีวิตธรรมดากันที่ร้านชีวิตธรรมดา เป็นไงคอนเซปต์ร้าน ที่สั่งมาเนี่ยจะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อกับซอสเห็ดทัฟเฟิลเข้มข้นมาก เข้มข้นมากนี่ไม่ได้เติมเองนะคะ เป็นชื่อเมนูเขาเลย ซึ่งก็สุดยอดเข้มข้นมากๆจริงๆ แล้วก็ของพี่เจนะคะจะเป็นกระเพราเนื้อออสกับไข่นุ่มนะคะ และอันนึงจะเป็นยำวุ้นเส้น ส่วนเครื่องดื่มจะเป็นสตรอเบอรี่ปั่นกับนิวเทลล่า แล้วก็ของพี่เจแปลกมากอะกิ๊จำไม่ได้อะมันคือ
สับปะรดไอศครีม
สับปะรดปั่นกับไอศครีมกะทิ <laughs> ซึ่งเขาบอกว่าอร่อยนะคะ แต่ว่ากินไม่ได้ลองชิมก็คงอร่อยแหละ เพราะว่ากินหมดกินเกลี้ยงไม่เหลือแล้วกระพงกระเพราก็คือหมด กินไม่หมดก็คือถ่ายไม่ได้นะคะ เหมือนหิวมือสั่น ไม่รู้ตอนนี้แอบสั่นอยู่หรือเปล่า
ถ้ากล้องสั่นก็
<laughs> ก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งทานอาหารไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าที่พักกันแล้ว เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้
เช้านี้เราตื่นมาพร้อมท้องฟ้าที่ปราศจากสีฟ้า เมฆสีเทาค่อยๆลอยต่ำลงจนสัมผัสกับยอดเขา เราขับรถมุ่งหน้าขึ้นสู่ดอยแม่สลอง ไม่นานฝนก็ค่อยๆโปรยลงมา ทำให้เส้นทางปกคลุมไปด้วยหมอก เรามาถึงไร่ชา หนึ่งศูนย์หนึ่ง กลิ่นความชื้นของสายฝน และกลิ่นหอมของชาหอมหมื่นลี้ทำให้เราหยุดแล้วปล่อยให้เวลาค่อยๆไหลผ่านไป
You're like a song that I sing when the
เอาพี่เจไม่เห็นมีตะกร้าเลยนะ
ก็เอาของกิ๊กไง
โอ้โห
You're like the warmth of the sun on my skin when clouds look gray.
ตอนที่เรามาถึงอะฝนตกแล้วก็มีหมอกแบบเยอะมากๆอะเป็นวิวแบบภูเขาไร่ชา แล้วก็หมอกคือแบบบรรยากาศดีมาก มานั่งจิบชาอูหลงร้อนๆด้านบนนะคะ ซึ่งเขามีหลายรสชาติให้เราเลือกเลย อันที่เราเลือกมาเมื่อกี้คือหอมหมื่นลี้หอมมาก แต่ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะ เราก็เลยสามารถมาทำภารกิจเก็บยอดชาได้
กิ๊กเข้ามาดิ พี่ไม่มีตะกร้าเหมือนกิ๊กนะ
<laughs>
เฮ้ย แล้วมันจะมีหนอนปะ
ระวังโดนมันสะกดจิตอะ
ทำไมอ่ะ
คีมีโจไดอะ
บล็อกนี้ดีกว่ากิ๊ก
ไร่ชาแห่งนี้ปลูกชาอู่หลงสายพันธุ์นำเข้าจากไต้หวันทั้งหมดเลยนะคะ เราเดินทางต่อไปยังจุดสุดท้ายของทริปนี้ คือบ้านสวนคุณปู่
Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay. From the moment that we met,
ร้านกาแฟที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลาง
you were the way.
หุบเขาบนดอยผาหมี
Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Mm.
เป็นไงพี่เจ
สดชื่นเลย
<laughs>
ไม่ใช่วิวนะ น้ำ
พี่เจกินเย็นไม่หนาวเหรอ เฮ้ย
มันต้องให้เย็นถึงใจเลย
เฮ้ย มันมีหมอกอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ
เนี่ยตอนเช้าพี่ว่ามันจะน่าจะมีหมอกแบบว่าพาดอยู่แบบข้างบนเลยอะ
อืม มาอีกรอบไหมล่ะ
<laughs>
<laughs>
Oh, this could be the best thing that I'll ever know.
ทริปนี้ทำให้เราได้รู้ว่า ธรรมชาติมีพลังเยียวยาที่น่าเหลือเชื่อ แค่ได้มองภูเขา ต้นไม้ สายฝน และทิวทัศน์ไกลสุดตา ความรู้สึกเหนื่อยล้า ก็เบาบางลง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Mm.